ขยี้ ANIME ขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่7ทะเลหลวนมั่วตอนที่349กระทาสายฟ้านั้นพุ่งไปหาเหล่าบรรดาจอมยุทธมากมายภายในห้องโถงนั้น จอมยุทธบางคนพยายามจะคว้าแต่ก็ถูกพลังงานสายฟ้าป่าเถื่อนซัดจนกระเด็นออกไป ทั่วทั้งห้องโถงตกอยู่ในความโกลาหลการเคลื่อนไหวของกระทาเพียงชิ้นเดียว คลื่นหยวนมากมายเนี่ยปะทุออกมาทว่าทุกคนก็ต้องร้องลั่นและกระเด็นกลับไปเมื่อเจอกับสายฟ้านั้น พี่หลินตงกระทาสายฟ้ามีพลังงานมหาศาลมากพวกเราหยุดมันไม่ได้ มู่หลิงซ่านกระเด็นไปข้างหน้า ก่อนที่นางจะคว้าวัตถุนี้ไว้ก็ถูกเวียงออกมา ตัวหลินตงนั้นดวงตาเป็นประกายเขาสัมผัสได้เหมือนกันถึงพลังงานประหลาดที่ออกมาจากกระทาสายฟ้า และคลื่นนี้คือพลังงานที่มาจากตาประทับเทวลิขิตอาสนี พลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นๆจะสามารถข่มมันได้ง่ายๆหลังจากเหล่าบรรดาจอมยุทธที่เข้ามาในห้องโถงได้รับบาดเจ็บจากกระทานั้นทั่วหน้าไม่มีใครกล้าบูมบามอีกแล้วแม้แต่ชายชราผมเทาพวกหยวนเหมิงก็ยังต้องหยุดมือ ดวงตาคนทั้งหมดตอนนี้ได้แต่จ้องมองกระทาสายฟ้านั้น ทำให้บรรยากาศในห้องกลายเป็นเงียบกริบแบบประหลาดตัวหลินตงเองสังเกตการแบบเงียบๆทันใดนั้นร่างเขาก็พุ่งไปข้างหน้าพริบตาเดียวเขาคว้ากระทาสีเงินเอาไว้ราวกับมังกรสายฟ้า แต่ครั้งนี้ไม่มีใครพยายามหยุดหลินตงเลยแต่กลับมีแต่ความเยาะเย้ย แม้แต่พวกจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนขั้นต้นยังถูกซัดจนกระเด็น แล้วตัวหลินตงจะสามารถทำอะไรได้ เสียงสายฟ้ารุนแรงและดุดันนั้นดังขึ้นมาคลื่นพลังสายฟ้าแผ่กระจายไปทั่ว เจ้ามีพลังตาประทับเทวลิขิตอาสนีกระจายอยู่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าตัวเองจะปราบเจ้าด้วยตาประทับเทวลิขิตกลืนกินไม่ได้ คลื่นความเจ็บปวดนั้นกระจายทั่วมือ ทว่าความใจเด็ดและความเด็ดเดี่ยวปรากฏขึ้นตาประทับเทวลิขิตกลืนกินปรากฏออกมาก่อนพลังกลืนกินจะพวยพุ่งอย่างบ้าคลั่งและไหลเข้าไปยังกระทาสายฟ้านั้น สายฟ้ามากมายเต้นไปทั่วมือของหลินตงคลื่นพลังรุนแรงดุดันเคลื่อนไหว ทำให้สีหน้าคนมองเปลี่ยนไปแม้แต่ขั้วมิติยังบิดเบี้ยว และในเวลาเดียวกันมือของหลินตงก็ชุ่มไปด้วยเลือดจากพลังสายฟ้านั้น อย่างไรก็ตามมือเขาเริ่มชากระทั่งความเจ็บปวดนั้นไม่อาจกระจายออกมา ทว่าดวงตาของเขามีความเฉียบคม เมื่อต้องเจอกับการต่อต้านรุนแรงจากกระทาจักรพรรดิสายฟ้า ตาประทับเทวลิขิตกลืนกินในจุดหนีหวานั้นกลายเป็นหลุมดำ พร้อมคลื่นพลังกลืนกินไหลออกมาไปบรรจบที่กระทาจักรพรรดิสายฟ้าเสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อสายฟ้าที่เกิดจากกระทาจักรพรรดินั้นนาทีต่อมาพลังกลืนกินก็ไหลเข้าไป พลังสายฟ้าที่อยู่ในนั้นเริ่มถูกพลังภายนอกขับไล่และหลังจากสายฟ้าเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากตาประทับเทวลิขิตอาสนี อำนาจที่มีไม่น้อยจึงไม่มีทางจะปล่อยให้พลังอื่นลุกล้ำเข้ามาในเขตของตน แต่ทว่าพลังครอบงำของตาประทับเทวลิขิตอัศนีเหมือนจะเจอคู่ปรับตัวฉกาจเข้าแล้วการควบคุมนั้นเริ่มสูญเสียไปเมื่อเจอกับพลังกลืนกินทุกครั้งที่สร้างพลังสองสายพลังกลืนกินจะลุกคืบเข้ามาจากนั้นก็ดูดกลืนพลังแข็งแกร่งไปทีละน้อยกระทาจักรพรรดิสายฟ้าจะมีพลังของตาประทับเทวลิขิตอัศนีอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ตาประทับเทวลิขิตอัศนีของแท้ที่เหมือนกับตาประทับเทวลิขิตกลืนกินที่อยู่ในร่างของลินตงซึ่งมีพลังเทียบเท่ากับตาประทับเทวลิขิตอัศนีของจริงการต่อสู้ของสองพลังงานอยู่คนละชั้นอย่างสิ้นเชิง เมื่อเวลาผ่านไปแรงต้านภายในกระทาจักรพรรดิสายฟ้าก็เริ่มอ่อนลงพลังกลืนกินก็เริ่มแผ่กระจายและเริ่มมีอิทธิพลเหนือกระทาจักรพรรดิสายฟ้าตัวหลินตงเองก็ลอยตัวขึ้นตอนนี้เขากำลังเนี่ยกระจายสายฟ้าขนาดใหญ่ ร่างของเขาเล็กลงไปเมื่อเทียบกับสายฟ้าเหล่านั้น ยิ่งกว่านั้นยังมีสายฟ้าบางส่วนเนี่ยแล่นเข้ามา เป็นไปได้ไหมว่าร่างของเขาจะแหลกสลายเป็นเถ้าธุลีเมื่อพลังงานเหล่านั้นกระจายไปทั่วร่าง เหล่าบรรดาจอมยุทธก็เฝ้ามองเหตุการณ์นั้นด้วยความไม่ใส่ใจ พวกเขาไม่เชื่อหรอกว่าตัวหลินตงจะสามารถสยบกระทาจักรพรรดิสายฟ้าที่ทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้แต่จะว่าไปความเย็นชาของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเวลามันผ่านไป เป็นเพราะพวกเขารับรู้ว่าพลังสายฟ้านั้นค่อยๆอ่อนกำลัง และความเปลี่ยนแปลงนี่เอง ทำให้หลายคนจ้องมองด้วยความตกใจหรือว่าตัวหลินตงนั้นจะมีความสามารถสยบกระทาจักรพรรดิสายฟ้าได้จริง เป็นไปได้ไงอาวุธนี้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังซื่อเฉียนยังทำอะไรไม่ได้ ดวงตาที่ปิดอยู่ของหลินตงค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมกับรอยยิ้ม กลับคืน เสียงดังออกมาจากนั้นทุกคนตกใจมากเมื่อเห็นสายฟ้าที่ดูราวกับมังกรนั้นเริ่มหดตัว แสงเรืองรองเริ่มหายไปกลับเข้าสู่กระทาสีเงิน มือโชกเลือดของหลินตงกำกระทาไว้แน่นพร้อมกับดวงตาที่มีแต่ความสุข ความร้อนแรงปรากฏในมือนั้นขณะเขาจับกระทาอยู่ กระทาจักรพรรดิสายฟ้าสร้างมาจากส่วนประกอบไม่ทราบชนิดมีแสงสีเงินสว่างอยู่ทั้งหมดบนผิวมีสัญลักษณ์สายฟ้ามีความซับซ้อนสลักเป็นรูปสายฟ้าเปล่งประกายดูแล้วเกรียงไกรไม่ใช่เล่น มังกรสายฟ้าทั้ง8ตัวคำรามทั่วกระทานั้น และกึ่งกลางกลุ่มมังกรเหล่านั้นปรากฏสายฟ้าสีเงิน แขนงสายฟ้าสาดประกายไหลผ่านมังกรทั้ง8ตัวปกคลุมทั่วทั้งผิวกระทา รังสีที่เปล่งประกายจากกระทาทำให้ทุกคนจนคำพูดดูราวกับว่าใครก็ตามที่ได้ถือกระทานี้จะสามารถควบคุมสายฟ้าในโลกได้ คาถาจักรพรรดิสายฟ้าตัวหลินตงกำไว้แน่น พร้อมกับยิ้มอีกครั้งหนึ่งด้วยตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน เขาสามารถสยบอาวุธชิ้นนี้ได้ เขาสยบกระทาจักรพรรดิสายฟ้าได้งั้นหรือนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันและตอนนี้เองเหล่าบรรดาจอมยุทธเนี่ยก็เบลอไปพักหนึ่งก่อนจะได้สติ พร้อมกับน้ำเสียงที่มีความอิจฉาจอมยุทธสามคนจากสำนักยวนเหมิงยืนอยู่ไม่ไกลนะแต่ละคนมีใบหน้าไม่น่ามองพวกเขาลงมือก่อนแต่กระทาจักรพรรดิสายฟ้ากลับตกไปอยู่ในมือของหลินตง หลิวเฉียงเฉียนเองก็กัดฟันด้วยความไม่พอใจ อาวุธล้ำฟ้าชิ้นนี้นับเป็นศาสตราวุธชั้นยอดแม้แต่ในหอสวรรค์ลับแลของพวกนาง ยังไม่มี บรรยากาศตอนนี้ตึงเครียดมากๆดวงตาของคนจำนวนมากต่างมองไปด้วยความระโมบและคิดจะสังหารหลินตง เผชิญหน้ากับสมบัติแบบนี้ชัดว่าความยับยั้งชั่งใจมันไม่มีอีกแล้วตัวหลินตงเองก็สัมผัสได้ถึงแววตะกาตะกามเหล่านั้น ใบหน้าเขาค่อยๆเปลี่ยนไปเขากำกระทาจักรพรรดิสายฟ้าไว้พร้อมประกายสายฟ้า มู่หลิงซานเองก็มายืนข้างกายหลินตงพร้อมฝาโลงต่อชะตา หลินตงส่งกระทาจักรพรรดิสายฟ้ามาซะ นั่นคือเป้าหมายของสำนักก้าวอันธการ บรรยากาศเนี่ยตึงเครียดอยู่ได้ไม่นานพร้อมเสียงไม่พอใจดังขึ้น พังห่าวกับสามนายพลปีศาจแห่งสำนักก้าวอันธการพุ่งออกมา จากนั้นก็ปล่อยการโจมตี แกวอนตายซะแล้วพอเห็นแบบนี้ความเยือกเย็นก็ปรากฏบนใบหน้าของหลินตง พังห่าวกล้าโจมตีแบบนี้เข้าทางเขาพอดี ตัวหลินตงไม่คิดจะถอยอยู่แล้วเมื่อเผชิญกับจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลายกับสามจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลาง เขากลับพุ่งตัวเข้าไป พร้อมเสียงฟ้าร้องจากกระทาจักรพรรดิสายฟ้า ขณะเขาเหวี่ยงกระทาจักรพรรดิสายฟ้านั้น สายฟ้าก็พุ่งผ่านร่างกายเขา ตอนนี้ดูราวกับเทพเจ้าสายฟ้าเดินท่ามกลางสายฟ้ามากมายพลังสายฟ้ามีทั้งความดุร้ายและความรุนแรงพุ่งออกไปจากกระทานั้นจากนั้นก็ทะลุผ่านห้วงอากาศกระแทกใส่ร่างพังห่าวและเหล่าบรรดาพรรคพวก เสียงสนั่นหวั่นไหว จากนั้นทุกคนเห็นว่าใบหน้าพังห่าวกลายเป็นสีแดงเลือดกากออกมา ล่างก็ถอยออกไปด้วยสภาพอนาถ แค่การโจมตีครั้งเดียวกลุ่มพังห่าวก็แพ้ยับเยิน และภายในห้องโถงนั้นจอมยุทธที่อยู่รายล้อมมีใบหน้าเปลี่ยนไปแม้หลินตงจะสามารถเอาชนะผังห่าวได้ตอนที่อยู่นอกหอสายฟ้าเขาก็ยังสู้ได้ไม่เด็ดขาด เห็นชัดว่าครั้งนี้เป็นเพราะอำนาจของกระทาจักรพรรดิสายฟ้าไอเวรแกรนหาที่ตายแล้วชายชาราผมเทาของสำนักก้านทาการก็โกรธขึ้นเขาตะโกนด้วยเสียงเกี้ยวกาดพร้อมเหวี่ยงหมัดออกไป เสาคลื่นหยวนตั้งตางานพร้อมกับคลื่นสื่อพุ่งหาหลินตง ตัวหลินตงแตะนิ้วทีหนึ่งล่างทะยานพร้อมกับกระทาจักรพรรดิสายฟ้าฟาดลงไปเต็มเหนียว ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง พร้อมกับสายฟ้าปะทะกับเสาพลังหยวน คลื่นพลังนั้นดุดันถึงขนาดทำให้ตัวหลินตงต้องถอยออกมา เห็นชัดว่าเขาสามารถรับการโจมตีจากชายชราได้ ฮ่าฮ่าตัวหลินตงเนี่ยยืดตัวออกมาเลยด้วยขุมพลังต่อนนี้การจะเจอกับจอมยุทธขุมพลังสื่อเฉียนแบบตัวต่อตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ด้วยความช่วยเหลือจากคาถาจักรพรรดิสายฟ้า เขาก็สู้ได้แบบระดับสูสีถ้าคิดกันในแง่ของพลังต่อสู้คาถาจักรพรรดิสายฟ้านั้นอยู่เหนือกว่าหม้อการเผาฟ้า แน่นอนว่าหม้อการเผาฟ้าสามารถสร้างมิติได้ เป็นบางสิ่งที่คาถาจักรพรรดิสายฟ้าไม่มี อาวุธทั้งสองต่างทรงพลังในรูปแบบของตัวเอง การได้ครอบครองคาถาจักรพรรดิสายฟ้า ทำให้พลังในการต่อสู้ของตัวหลินตงพุ่งทะยานขึ้นตอนนี้ตัวเขาหัวเราะแบบสะใจชายชราผมเทาก็รู้สึกตึงเครียดอำนาจของคาถาจักรพรรดิสายฟ้าสร้างความหวาดกลัวให้กับเขา ปะมือกันครั้งก่อนหลินตงไม่กล้าสู้กับเขาตัวต่อตัว สิ่งที่ฝ่ายทำก็คืออาศัยความเร็วในการก่อกวน และเมื่อมีคาถาจักรพรรดิสายฟ้าก็ทำให้ตัวหลินตงมีคุณสมบัติสู้กับเขาแบบตัวต่อตัว และตอนนี้แม้แต่คนอย่างเขา ยังอดไม่ได้จะรู้สึกปวดขมับถ้าต้องสู้กันและภายในโถงนั้นขณะสีหน้าชายชราผมเทามืดมน เสียงเอตโรเนี่ยก็ดังขึ้นตอนแรกจอมยุทธหลายคนก็มีความละโมบแต่เมื่อเห็นว่าตัวหลินตงมีพลังในการต่อสู้ระดับไหนพวกเขากลับเริ่มระแวง ไอ้หนูแกมีฝีมือดีทีเดียวแต่เชื่อหรือว่าจะมีสิทธิ์ท้าทายสำนักก้าวอันธการของเราได้ แกควรรู้ไว้ว่าเมื่อไรที่ออกจากทะเลเทียนเหลยไปแล้วสำนักก้าวอันธการจะไล่ล่าจนหมดหนทางไม่มีแม้แต่ซอกให้หลบ ในเมื่อข้ากล้าชิงของจากสำนักถ้ำคูดวายุมาแล้วแกน่าจะรู้ว่าการข่มขู่แบบนี้ใช้กับข้าไม่ได้หรอกนะ ตัวหลินตงกับกำกระทาจักรพรรดิไว้นั่น เขารอยตัวก่อนจะพูดแบบสบาย ความเยือกเย็นปรากฏในดวงตาของชายชรา เอาเป็นว่าถ้าแกส่งกระทาจักรพรรดิสายฟ้ามาข้าจะรับรองด้วยตนเองว่าปมแค้นระหว่างเราจะถูกลบล้าง ข้าเชื่อว่าคงไม่มีใครบนโลกนี้อยากเป็นศัตรูกับสำนักทรงพลังหลอกถูกไหม พอได้ยินคำพูดนั้นสีหน้าผังหาวเปลี่ยนไปแต่ขณะกำลังจะปีปากชายชรากับห้ามไว้ เขาจึงทำได้แค่กัดฟัน พอได้ยินประโยคนั้นตัวดินต้องกับยิ้ม ข้าไม่ได้เนี่ยแย่ใครหรอกแต่ว่ามีคำที่ข้าอยากจะบอกใครก็ตามที่อยากให้ข้ายอมยกสมบัติให้มันน่ารำคาญ แก เมื่อเห็นว่าตัวดินตรงไม่ไว้หน้ากันเลยไอ้สังหารปรากฏจากดวงตาชายชรานั้นชัดว่าเขากำลังจะคลั่งแล้ว พอเห็นแบบนั้นเนี่ยใบหน้าหลินตงไม่ปรากฏความหวาดกลัวเลยเขาสะบัดแขนทีหนึ่งหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าปรากฏตัวขณะกระทาจักรพรรดิสายฟ้าเริ่มกระจายสายฟ้าออกมา และเมื่อชายชราผมเทาเนี่ยเห็นหุ่นผู้พิทักษ์กลืนฟ้าแล้วเขาเองก็เกิดความระวัง ก่อนหน้าที่เขาสู้กับหุ่นประหลาดตัวนั้นเขาก็ถูกขัดขวางเอาไว้ได้ทุกกระบวนท่าของเขาไม่มีผลกับมัน แล้วแกจะเสียใจ สีหน้าชายชราผมเทาเปลี่ยนไป ตอนนี้ตัวหลินตงไม่ได้อ่อนแอแล้ว ดังนั้นหากพวกเขาปะทะกับชายหนุ่มคนนี้โดยตรง ก็จะปล่อยให้คนรอบด้านถือโอกาสเอาเปรียบ ตัวหลินตงยังคงไม่ขยับ แต่แสงแวววับกลับพุ่งไปในดวงตา แม้ว่าเขาจะได้ครองคาถาจักรพรรดิสายฟ้า ก็ยังไม่ใช่เป้าหมาย เขาต้องการเข้าไปในโลกสายฟ้า และชิงสมบัติที่เขาต้องการมานานหลายปี นั่นคือตาประทับเทวลิขิตอาสนี แต่การจะเข้าไปยังโลกสายฟ้า เขาต้องมีกุญแจหอคอยสีเงินอีก2 ชิ้น แม้พลังของเขาจะมากขึ้น แต่ยังเป็นเรื่องตึงมือ ถ้าเขาจะสู้กับจอมยุทธจากสำนักเก้าอันธการ และหอสวรรค์ลับแล เขาต้องหาวิธีในการชิงกุญแจหอคอยสีเงินให้ได้ ในจังหวะที่ตัวหลินตงกำลังคิดหาวิธีอยู่นั้น จอมยุทธบางคนในโถงก็ไม่อาจข่มความระโมบไว้ได้ ในเมื่อพวกเขาไม่ได้คาถาจักรพรรดิสายฟ้า สิ่งเดียวทำได้คือออกล่าสมบัติชิ้นอื่น พอคิดได้แบบนี้บางคนก็เริ่มกระจายตัวออกไป คว้าสมบัติที่พอคว้าได้ ตัวหลินตงไม่ได้สนใจ เพราะเขารู้ว่าสำนักเก้าอันธการหอสวรรค์ลับแล สามจอมยุทธจากสำนักหยวนเหมิงและจอมยุทธที่มีพลังมากมาย ต่างยังไม่ขยับ แต่ในดวงตาเขานั้นฉายแววประกาย เหมือนจะบอกว่ากำลังมองหาบางสิ่ง ฮ่าฮ่าทุกคน จากที่ข้ารู้มายังมีสมบัติหายากยิ่งกว่านี้อยู่ในหอสายฟ้า ในขณะบรรยากาศในกากระอ่วม ก็ถูกทำลายโดยชายร่างกำยำคนหนึ่ง แขนของชายคนนี้เป็นสีแดงทำให้ดูแปลกประหลาด ยิ่งกว่านั้น พลังที่เขาปลดปล่อยยังมีความเผด็จการ แม้เขายังไม่บรรลุขุมพลังสื่อเฉียน แต่เขามีขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นปลาย พอได้ยินคำพูดนั้น ตัวดินตรงสะดุ้ง ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เขาคนเดียว ที่รู้ถึงการมีอยู่ของโลกสายฟ้า ว่ากันว่ามันมีมิติเรื่อมซ้อนอยู่ในหอสายฟ้า หากใครต้องการจะเปิดมิติ ต้องใช้กุญแจหอคอยสีเงินทั้งหมด3ชิ้นด้วยกัน ตอนนี้ชายจากสำนักหยวนเหมิงที่มีผมปิดใบหน้าจ้องมองหลินตง พังห่าวริ้วเฉียงเฉียนก่อนจะยิ้ม พอได้ยินประโยคนี้จอมยุทธรอบด้านก็หันมองหลินตง พังห่าวริ้วเฉียงเฉียน เนื่องจากทั้งสามเป็นผู้ครอบครองกุญแจ เจ้าทั้งสามในจุดนี้ควรเลิกเงียบดีไหม หรือว่าพวกเจ้าวางแผนจะผูกขาดมิติซะเอง ชายที่มีผมปิดใบหน้าพูดขึ้น ขอทราบได้ไหมว่าเจ้าเป็นใครกัน ชายชาราผมเทาถามด้วยรอยยิ้มมืดขรึม จ้องมองชายเนี่ยที่มีผมปิดใบหน้า เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันตรายจากชายคนนี้ ดินแดนตงเฉียน สำนักหยวนเหมิงขั้วหยวน ชายคนนี้พูดขึ้น ส่วนนี่คือศิษย์น้องทั้งสองของข้า เฉินหลิง กับหรีเหรย พอได้ยินคำพูดนั้นตัวดินตรงแข็งไป ดวงตาก็ฉายแววมืดมน แกสามคน คือสามคุณชายน้อยรุ่นก่อนของสำนักหยวนเหมิงใช่ไหม รอยยิ้มนั้นค่อยๆปรากฏขึ้น หัวหยวนเนี่ยพยักหน้าดูเหมือนว่าเราทั้งสามจะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ศิษย์สำนักเต๋าของแกนะไม่คิดเลยว่ายังมีศิษย์ที่จำชื่อพวกเราได้หลังจากผ่านมาหลายปี ข้าจะลืมได้ไงกันศึกมหาศาสตร์ครั้งก่อนศิษย์พี่หญิงจากหอชำระฟ้าถูกพวกแกฆ่าตาย ตัวหลินตงพูดขึ้นโอ้แกกำลังพูดถึงนางคนนั้นฮ่าฮ่าใช่ถูกต้องนางถูกพวกเราฆ่าตายเอง หัวหยวนยังพูดว่าแต่เราเทียบเจ้าไม่ติดล็อกศิษย์ฝีมือเยี่ยมนับร้อยจากสำนักหยวนเหมิงถูกแกฆ่ากวาดล้างจนเรียบแกมันเหี้ยมดีจริงๆ ตัวหลินตงกับเฉยเหมยแล้วมองพวกหยวนเหมิงก่อนจะพูดว่ามีโอกาสข้าจะเด็ดหัวแกแน่ ห้าวดีความจริงเราสามคนวางแผนจะฆ่าแกก่อนส่งศพผูกโบกลับไปสำนักเต๋าดูต่างหน้า รีเหรยที่มีผมสีเงินกับพูดขึ้นพอได้ยินบทสนทนานั้นจอมยุทธรอบด้านถึงกับอึ้งก่อนจะเข้าใจไม่แปลกเลยทั้งสองฝ่ายมาจากดินแดนตงเฉียนเหมือนกัน ไม่แปลกใจเลยหลินตงมาจากสำนักเต๋าแห่งดินแดนตงเฉียนว่ากันว่าสำนักเต๋าเป็นยอดสำนักไม่ได้ยิ่งย่อนไปกว่าหอสวรรค์ลับแลของพวกเรา ความตกใจและความอัศจรรย์ปรากฏบนใบหน้าริวเฉียงเฉียน นางไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มจะมีเบื้องหลังยิ่งใหญ่แบบนี้ ถึงแม้จะเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับนางมากแม้สำนักเต๋าจะทรงพลังแต่พวกเขาไม่สามารถก้าวก่ายในทะเลหรวนมั่วได้ ตอนนี้แกมีชื่อเสียงพอตัวในดินแดนตงเฉียนฮ่าฮ่าแม้แต่ประมุขทั้งสามของสำนักหยวนเหมิงยังไม่สามารถฆ่าแกได้ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแกถึงก่อความวุ่นวายได้ในเวลาสั้นๆหลังเข้ามาในทะเลหรวนมั่ว หัวหยวนพูดขึ้นพอคำพูดเนี่ยพูดจบบรรยากาศในโถงเปลี่ยนไปครั้งนี้เปลี่ยนเป็นความอึ้งและความอัศจรรย์บนใบหน้าของหลิวเฉียงเฉียนประมุขทั้งสามโจมตีพร้อมกันแต่ไม่สามารถหยุดยั้งหลินตงได้ แม้นางจะไม่รู้ว่าประมุขหยวนเหมิงทรงพลังขนาดไหนแต่พวกเขาคงไม่ด้อยไปกว่าประมุขของพวกนาง หมายถึงจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนเชียวนะแล้วใครบนโลกนี้จะไม่เคารพความน่ากลัวแบบนั้นกันล่ะ แต่ตอนนี้ชายหนุ่มเบื้องหน้าของพวกนางคือหลินตงที่อยู่ในขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลางกลับหนีรอดออกมาได้ เขาเป็นใครกันแน่ หลิวเฉียงเฉียนเนี่ยกับเหล่าบรรดาจอมยุทธของหอสวรรค์ลับแลมองหลินตงอีกครั้งด้วยความรู้สึกลึกลับมากขึ้นขณะเดียวกันความหวาดกลัวก็ปรากฏฮ่าฮ่าเราไม่ได้วางแผนจะจัดการแกตอนนี้หรอกนะเป้าหมายเราคือโลกสายฟ้าดังนั้นเจ้าทั้งสามหยิบกุญแจหอคอยสีเงินมาเปิดโลกสายฟ้าเสียที ตัวหลินตงกับเรือบมองขั้วหยวนงั้นตอนนี้การเปิดโลกสายฟ้าสำคัญสุดสินะ เขาเองก็รู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้ละเอียดอ่อน เหล่าจอมยุทธจากหลายฝ่ายนั้นต่างมองสถานการณ์กันและกันสถานการณ์แบบนี้ด้วยพลังที่มีเขาไม่สามารถแย่งกุญแจหอคอยสีเงินอีก2ชิ้นได้ แบบนี้ทำไมไม่เปิดโลกสายฟ้าก่อนล่ะจากนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนแล้วว่าจะแย่งกุญแจได้ไหม อย่างน้อยระหว่างการต่อสู้วุ่นวายนั้นเขาก็ไม่กลัวตราบใดที่เขาไม่ติดร่างแห หลังจากพูดจบเขากำมือทีหนึ่งหอคอยสีเงินปรากฏ พอเห็นแบบนั้นหลิวเฉียงเฉียนกับผังห่าวเองก็สบตากันและทำการพยักหน้าฝ่ามือพลิกก่อนหอคอยสีเงินจะปรากฏ ขณะหอคอยสีเงิน3ชิ้นปรากฏขึ้นมา อึดใจหอคอยก็ลอยออกมาก่อนจะลอยขึ้นไปบนอากาศภายในห้องโถงนั้น มีสายฟ้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบกุญแจทั้งสามค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกัน ทันทีที่หอคอยสีเงินหลอมรวมกันแล้ว ก็พุ่งออกไปยังทิศทางที่สายฟ้าฟาดตรงมายังรูปจักรพรรดิสายฟ้านั้น สายฟ้ากระแทกบนรูปปั้นแสงสีเงินกระจายบนรูปปั้นจากนั้นช่องว่างด้านหลังก็เริ่มบิดเบือนก่อนกระแสคลื่นขนาดใหญ่จะก่อตัวขึ้น ทันทีที่หลุมอากาศก่อตัวเขารู้ว่าโรคสายฟ้าจะต้องอยู่ในมิตินั้นนี่หมายความว่าตาประทับเทวลิขิตอาสนีก็อยู่ในนั้นเช่นเดียวกัน โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ